ให้สวัสดีทุกคนนะฮะนี่คือตัวผมในปัจจุบันเองนะครับผม สำหรับวิดีโอที่พวกคุณจะรับชมต่อไปนี้นะเป็นวิดีโอที่ผมทำการดองเอาไว้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็จะมีวิดีโอทั้งหมด2ตัวนั่นเองนะฮะผมก็จะมีคลิปนี้กับอีกคลิปหนึ่งนะฮะ โอเคครับผม ก็ขออภัยนะที่จะลงคลิปวิดีโอช้านะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้ผมค่อนข้างจะหมดไฟนะแต่ว่าก็นั่นแหละ จะพยายามฝืนตัวเองแล้วก็ทำวิดีโอออกมาให้รับชมนะเพื่อไม่ให้ช่องร้างนั่นเองนะฮะ ก็ขอให้รับชมวิดีโอด้วยความสนุกนะฮะ ครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Minecraft เวอร์ชัน Bedrock นะครับผม วันนี้เราก็จะมาเล่น2 mod ด้วยกันนะฮะแต่เดี๋ยวจะอธิบายทีหลังแล้วกันนะครับผม ว้าวดูสิครับผมโลกที่สร้างมาเป็นไบโอมซากุระซะด้วย เริ่มจากการตัดไม้เลย ระหว่างตัดไม้ผมจะอธิบายคร่าวๆเกี่ยวกับ mod ที่ลงมาด้วยละกันนะผม mod ที่ลงมาก็จะมี2 mod ด้วยกันนะครับผมนั่นก็คือ mod เวทมนต์แล้วก็ mod ในการสร้างบ้านนะครับผม เป็น mod เกี่ยวกับของไฮเทคต่างๆนั่นเองนะครับ แล้วก็จะอธิบายสิ่งของที่จำเป็นในตอนต้นเกมนะฮะนั่นก็คือ หุ่นกระป๋องนะฮะหุ่นกระป๋อง หน้าที่ของมันนะฮะถ้าหากว่าเราเปิดมันขึ้นมาแล้วใส่ดาบเหล็กให้มันนะครับสามารถที่จะช่วยเราในการต่อสู้ได้นั่นเอง ในการทำอย่างนี้ ปึ๊บ มันก็จะขึ้นว่าเราทำ quest สำเร็จนะฮะแล้วก็จะได้ของเริ่มต้นมาด้วย ก็จะมีบล็อกแล้วก็ขนแกะขนแกะค่อนข้างดีครับสำหรับ mod นี้แล้วก็ได้ถังน้ำมาด้วยนะ โอเคหลังจากนั้นก็ เก็บมันเอามาก่อนนะฮะ แล้วก็วางของ โอเคอันนี้ก็คือหนึ่งใน สิ่งของที่ได้มาจาก mod นี้นะครับผมก็คือบล็อกหญ้านะ เอาไว้พรางตัวหรือทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับการทำบ้านได้นะ โอเค มา โอ้ยไม่แน่ใจนะว่าผมลง mod ลงเยอะไปหรือเปล่าทำให้มันไม่ค่อยจะเสถียรเท่าไหร่ โอเคเอาเป็นว่าเราเริ่มตัดไม้ก่อนเลยแล้วกันครับ เนื่องจากสภาพโทรศัพท์ผมไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะฮะผมทำให้อาจจะดูไม่ค่อยจะมีประสิทธิภาพมากนะฮะสำหรับการเล่นนะฮะ แต่เนื่องจากว่ามันเป็นMinecraft แท้ทำให้ค่อนข้างที่จะดีกว่าพวก Minecraft เถื่อนตรงที่มันไม่กระตุกเท่านะฮะ มา อันดับแรกผมจะทำอุปกรณ์ง่ายๆก่อนแล้วกันนะ แน่นอนเราเป็นขวานกับ pickaxe เมื่อกี้เหมือนผมเห็นเหมืองด้านใต้นะผมจะทำการไปลงเหมืองหาแร่แล้วกันนะฮะ เนื่องจากเวลาหาแร่ก็ค่อนข้างจะน่าเบื่อนะเราจะตัดไปตอนที่ผมหาแร่เสร็จแล้วแล้วกันนะครับผม สถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างจะน่าสนใจนะฮะเนื่องจากเหมืองที่ผมค้นพบนะเป็นเหมืองที่ค่อนข้างจะใหญ่ แล้วก็ ผมได้ทำการเซฟจุดเกิดเอาไว้แล้วดังนั้นผมคิดว่าน่าจะให้พวกคุณดูอะไรบางอย่างได้นะฮะ เช่นถ้าหากว่าผมทำการขุดเหล็กแล้วก็ ถ่านพวกนี้นะฮะ ขุดถ่านมาแล้วก็สโตน แล้วก็ได้เหล็กมาจำนวนหนึ่ง craft furnace แล้วก็ ได้เหล็กมา2ก้อนพอดีนะฮะ วาง furnace แบบนี้ปุ๊บ ถ่านใส่แล้วก็เหล็กเข้าไป รอเหล็กเผาสักครู่นะฮะ ระหว่างนี้ก็ ขาดของนิดหน่อยแต่เอาไว้ช่างมัน โอเค หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บผมก็ทำการ craft ดาบ iron มาสักอันหนึ่ง แล้วก็ดาบหิน ใช้ตัวตั้งค่าจาก mod ที่ให้มาตอนต้นเกมนะฮะแล้วก็ ปึ๊บอ่าฮ่าอย่างนี้นะ monster ด้านล่างนั้นนะก็จะสามารถโดนหุ่นกระป๋องนี่ฆ่าได้นะฮะ โอเคผมนี่ชาญฉลาดจริงๆเลยนะฮะ ในเมื่อเรามีของต้นเกมเราก็ต้องใช้ให้คุ้มโว้โว้ชิบหาย จัดการมันในหุ่นกระป๋อง อย่างนั้นแหละดีมาก สู้มัน โอ้ยแย่แล้วเนี่ยแย่แล้วเนี่ย ต้องช่วยแล้วเนี่ยเออ ไม่เป็นไรครับผม save เอาไว้ตรงนี้ อย่างที่เห็นนะการลงเหมืองใหญ่เป็นไอเดียที่ค่อนข้างจะลำบากสักหน่อย รู้สึกว่าไอ้หุ่นกระป๋องมันจะตายแล้วนะฮะ แต่ไม่เป็นไร โอเคอย่างน้อยก็ฆ่าตัวปัญหา อู้เราค่อนข้างโชคดีนะฮะเราได้ redstone มา redstone นี้เป็นแร่ที่ค่อนข้างจำเป็นสำหรับ mod ที่ผมลงมามากเลยนะ ตอนนี้เก็บของให้ครบก่อนดีกว่าเนอะ โอเค โอ้ย อยู่ๆก็กระตุกผมว่ามันต้องมีแบบการโหลด monster ใกล้ๆแน่เลย หรือไม่ก็อาจจะเป็นเพราะความไม่เสถียรของตัว mod ก็ได้นะฮะ แต่ไม่เป็นไรผมว่าปักไฟรอบๆก่อน ต่อมาเราก็สามารถจะดูได้นะฮะว่าเราจะเอา redstone ที่ได้มาทำอะไรได้บ้างนะ นี่นะฮะเป็นตัวอย่างของ mod ที่ผมทำการลงมานะ ถ้าเรามี piston เนี่ยนะเป็น เครื่องยิงนะเราสามารถจะ craft ของได้หลายอย่างเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น เวงจริง ผมว่าผมยังอธิบายไม่เสร็จเลยแต่ไม่เป็นไร หวังว่าโต๊ะ craft มันจะไม่หายไปนะฮะ และใช่เรียบร้อย เวงจริงไม้ผมทำตกเอาไว้ซะด้วย ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลงไปหา ก็แค่ หาไม้ที่ตก อยู่ แล้วของมึงเลยซอมบี้โอ้ยมันขึ้นมาได้ด้วย เอาดิ ขวานคืนมา ถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะตกกระจุกนี้ เฮ้เอาจริงสิ ไม่มีไม้สักอันเลย งั้นผมว่าต้องขึ้นไปตัดไม้สักหน่อย เอาละครับผมหลังจากที่ผมทำการไป ข้างบนมานะทำให้ผมสามารถที่จะได้ไม้มานิดหน่อยนะ ซึ่งก็ได้นิดหน่อยแค่นี้ก็ดีแล้วฮะเพราะว่าด้านบนนี้คือตีนเพียบเลยนะเนื่องจากเป็นตอนมืดนะ ตอนนี้นี่ผมไม่ต่างอะไรจากคนติดถ้ำเลยนะครับผม อเนจอนาถมากๆเลยนะ โอ้ยใจเย็นพี่ชาย เฟี้ยวเหรอ ถ้าเฟี้ยวเข้ามา โอ้ยเกือบตายเลยกูเนี่ย เรามาดูกันต่อนะว่า mod นี้มีอะไรบ้างนะ ไม่ว่าจะเป็นเลเซอร์กล้องวงจรปิดไว้ซุ่มดูแมว หรือแม้กระทั่งมอเตอร์ไซค์ เครื่องขุดเจาะ โอ้ ใช้คนแกะสองนี่ไง แล้วก็รถยนต์ ตู้เซฟ เลเซอร์ เอาไว้ส่องหน้าใครสักคนหนึ่งอะ แล้วก็จะมีป้อมปืนแบบต่างๆนะฮะ โอ้ จากที่ผมดูแล้วตอนนี้ที่ดูใช้งานได้ดีแล้วก็คราฟง่ายที่สุดเหมือนจะเป็นปืนสายฟ้านะฮะ ตอนนี้ที่จำเป็นต้องใช้ก็จะมีใยแมงมุมหรือไม่ก็ คันธนูนะ โอ้โห พูดถึงใยแมงมุมก็มีอยู่นะ แต่ว่า มันอยู่ใกล้วิทย์อะเดี๋ยวผมตาเพราะว่าวิทย์มารอบหนึ่งแล้ว ผมว่าเดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปข้างบนอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันจะไปหาใยแมงมุมสักหน่อย เพราะว่าเมื่อกี้ผมจำได้ว่าผมไปตบกับแมงมุมข้างบนมานะ ผมว่าตอนนี้มันใกล้เช้าแล้วน่าจะสามารถจัดการมันได้นะ นี่ไงพูดถึงก็เจอเลย ติดขี้ ได้มาแค่สอง ไม่ใช่สองสิหนึ่งต่างหาก ผมว่าจะลองลงดูแกะใกล้ๆแถวนี้ด้วยว่ามันมีหรือเปล่า บ้าจริงเล่นมอดนี้ทีไรหาแกะยากทุกที ไม่เป็นไรฮะผมว่าผมสามารถจะหามันเจอได้นะ อ๋อแล้วก็นี่ครับเป็น NPC ของเฉพาะมอดนี้นะฮะ ถ้าเราไปคุยกับเขานะ สิ่งที่เขาจะขายให้เราก็จะมีพวก ตั้งแต่ ที่ควบคุมยันประตูพอร์ทัลนะ แล้วก็จะมีเป็นพวก ยานพาหนะด้วยนะ แต่ตอนนี้เอมเมอรัลเป็นตัวผมไม่มีเลยดิ mod นี้นะ ถือว่าทำให้เอมเมอรัลดูมีประโยชน์ขึ้นมานะ เพราะนั้นผมควรจะตัดต้นไม้ก่อนอันดับแรกนะ ไม้อะไรใกล้ๆก็เอาไปก่อนแล้วกัน ใช่กระจกด้วย ผมต้องการทรายเพื่อเอามาทำกระจก เอ้ยน้ำตรงนี้แปลกดีเว้ย ตรงนี้ก็มีลาด้วยแฮก กระจกผมคิดว่าเอาไปสักน้อยๆก่อนก็ได้ เพราะว่าน่าจะไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นในตอนนี้นะ สัก 16 อันก่อนก็น่าจะเพียงพอนะ โอ้ หมูไบโอมใหม่ ว้าว น่ากินจังเลย โอ้ยกระตุกเฉย ไม่เป็นไรอะกระตุกนิดหน่อยอะเพราะว่าใส่ mod เยอะไปนิดนึง แต่โดยรวมก็ถือว่าดีขึ้นนะ ดีขึ้นจากเวอร์ชัน mod เถื่อนเยอะเลยนะ แค่รู้สึกว่า มันจะหน่วงๆไปนิดนึง เอาเป็นว่าผมควรจะราดเนื้อไปเยอะๆเลยแล้วกัน โอเค ทีนี้ก็ได้เวลาตีพวก monster ที่ยังอยู่ในถ้ำแล้วนะฮะ เพื่อที่เราจะขุดเหมืองได้อย่าง มีประสิทธิภาพ เออ ลงได้สวย ใช่จริงๆด้วย เรายังต้องการขนแกะ แต่ไม่เป็นไร ว่าไป monster แถวนี้หายไปไหนหมดอะเมื่อกี้ยังมีอยู่เลยนี่นะ สงสัยจะ respawn ไปแล้วนะเนี่ย ผมว่านะเพื่อที่ไม่ให้EP นี้มีแต่การลงเหมือง ผมว่าจะตัดต่อเรื่องตอนลงเหมืองไปอะนะ ทุกคนคิดว่าไงตัดช่วงนี้ออกจะดีหรือเปล่านะ โอเค งั้นผมว่านะจัดการในซอมบี้สองตัวนี้ก่อน แล้วเราค่อยมาว่ากันอีกทีนึง โอเคนะ เนื่องจากเพื่อไม่ให้ความ ไม่ให้วิดีโอนี้มันยาวเกินไปนะ ผมจะตัดช่วงนี้ออกแล้วกัน <coughs> Test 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 โอเคครับผมหลังจากที่ผมทำการฟาร์มนอกรอบไปนะ แล้วก็สำรวจถ้ำไปส่วนใหญ่ด้วยทำให้ผมนั้นสามารถที่จะ craft นี่ ป้อมปืนสายฟ้าได้ที่เรียบร้อย ผมบอกเลยกว่าจะ craft ได้นี้ตายไปหลายรอบเหมือนกันนะฮะ ล่างนี่คือตีนแบบเพียบเลยนะฮะทำให้ผมจำเป็นต้อง craft มันมาใช้ก่อนนะ โดยการที่ผมนะฮะนำทองแดงนะ นี่ฮะทองแดง นำทองแดงของเรานะฮะมา craft เป็น ที่ล่อสายฟ้านะ แล้วก็เอามาทำกับ อะไรหลายอย่างนิดหน่อยนะ ขอไม่เจาะจงแล้วกันนะฮะ เพราะว่าค่อนข้างอธิบายยากนะ หลังจากนั้นเราก็จะสามารถ craft ป้อมปืนสายฟ้ามาได้นะ โอเค ทีนี้ผมก็จะสามารถนำมาวางในจุดที่ค่อนข้างอันตรายได้นะ สำหรับมอดที่ผมลงมานะ ผมสิ่งที่จำเป็น นี่นะ โอเคครับผมว่าจะวางมันไว้สักประมาณ ตรงนี้เลยละกัน แล้วก็รอดูผลงานได้เลยฮะ เอาชิป เอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ แม่สุดยอดผลงานชิ้นเอก เออ เยอะเยอะเยอะไปพี่ เยอะไปพี่ชาย โอ้ย บักคุขี่เอ้ย คอยก็ลืมไปเนาะ ผมก็ลืมไปเนาะว่า damage มันไม่ได้เวอร์วังอะไรขนาดนั้น แม่ ผมไม่ได้อัปเกรดมันซะด้วยสิ ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย ตัวกระจายเลยทีเดียวเชียว เหมือนว่าจะมีของบางส่วนที่หายไปฮะ มันจะเป็นเหล็กหรือเปล่า โอ้ย ป้อมปืนจากการมัน เวเนื้อระยะไม่ถึง เออ อย่างนั้นแหละ เออ ต้องอย่างนั้น นี่สิถึงจะคุ้มค่ากับที่ลงทุนมาหน่อย นี่ไง redstone กูอยู่นี่เอง กูเจอแล้ว มึงนี่เองที่รัก ปะ โอ้ย เยอะ โอ้ย แย่แล้ว แย่แล้ว โยโย่ มานี่ มา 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 มานี่ มานี่ เอา redstone คืนมา เฮ้ย เด็กเปรตมึงอะ ไม่ต้องอยู่เฉยๆ ถ้าเอา redstone นะมา ถ้าเอา redstone ไม่ได้นะ ต้องใช้บล็อก redstone บัดซบจริงๆเลย ผมว่านะ ความพยายามผมมันไม่สูญเปล่าเว้ย ตอนนี้เราสามารถที่จะ craft ป้อมปืนสายฟ้าได้ละ แต่ว่าเป้าหมายของผมในครั้งนี้คือการสำรวจถ้ำนี้ให้ได้ให้หมดนะ ซึ่งค่อนข้างจะใหญ่ไปไหนไม่รู้ มอนก็เกิดเยอะจัง โอ้โห ไอ้ดาบหาย <laughs> เอาเฮ้ย ดาบหายชิบหายละ ผมว่าผม speedrun วิ่งสำรวจให้หมดเลยดีกว่า โอ้โหโห เยอะเกินไป ดีนะหลบทัน เอ้ย มันลึกไปแล้วเด้ย ผมว่านะ เราขุดแร่จากที่เรา เจอมาก่อนหน้านี้ดีกว่า แล้วก็เราแบบคราฟของอย่างอื่นก่อนดีกว่า <laughs> ไม่งั้นมันค่อนข้างจะเสียเวลาเกินไปนะ มา ผมจำได้ว่าทางที่ผมสำรวจหมดเป็นฝั่งขวา เหมือนจะมีทองอยู่นะ นี่ไง แล้วก็เหล็กตรงนี้ จากของที่ผมรวบรวมมาทั้งหมดนะฮะ ผมคิดว่าสามารถจะคราฟสิ่งนั้นได้แล้ว เดี๋ยวผมจะให้ดูผลงานที่ชิ้นเอกของผมเอง ผลงานที่ผมรวบรวมวัตถุดิบมาทั้งหมด มาเกิดมาตั้งเยอะแล้ว มาลองดูกันดีกว่าครับทุกคน เริ่มแรกขนแกะ2อันนี้ไม่ต้อง บอกว่าไม่ต้อง เหล็ก ไม้เพิ่มก็ดี ดาบใหม่ก็ดีด้วย ใช่ เอามา แล้วของที่มี ไหนลองดูซิว่าของที่ขาดอยู่คืออะไร อ๋อ โอเค โอเค เข้าใจแล้ว เราขาดเหล็กอยู่นี่เองฮะ ระหว่างรอเหล็กเราจะขุดถ่านใกล้ๆนี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าอุปกรณ์ที่ผมจะคราฟมาใช้นะ มันจำเป็นต้องใช้เชื้อเพลิงนั่นเอง ไหนดูสิ คราฟได้แล้ว นี่ต้องอย่างนี้ แล้วก็ craft pickaxe มาใช้ด้วย ใช่ pickaxe มาใช้สักหน่อย ฮีเตอร์ แล้วก็ของป้องกันตัวเองชั้นดี มา เรามาดูกันนะผลงานชิ้นเอกที่ผมลงทุนลงแรงในการที่จะ craft มันมานะฮะ ตรงไหนดีนะ ตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บ มันก็คือเครื่องขุดเจาะนั่นเอง เคลียร์ทางให้มันดูสว่างสักหน่อย คาบท็อตให้พร้อม ถ้าเรากดไปตรงนี้เราสามารถจะใส่เชื้อเพลิงเข้าไปได้นะฮะ ก็จะได้ของชุดเกราะฮะ ชุดเกราะจาก mod นี้นะ ค่อนข้างจะดีนะ ชุดเกราะจาก mod นี้สามารถทำให้เราสามารถที่จะหายตัวได้นั่นเองนะฮะ ก่อนจะใช้งานนะ ผมแนะนำว่าเอาโล่ออกนะ เพราะมันเกะกะ หลังจากนั้นนะ เราสามารถที่จะกดค้างนะฮะ พอขุดบล็อกได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะฮะ เป็นไง ถือว่าดีเลยใช่ไหม แต่ว่าเราก็ยังจำเป็นต้องใช้นะ pickaxe ในการที่จะทำทางให้มันดีๆอยู่ดีนะ โอเค ผมขอโทษนะ ผมลืมไปว่าสามารถทำอย่างนี้ได้ Let's go โอ้ เยี่ยมยอดจริงๆเลยฮะ ขุดมานะ สักพักหนึ่งนะ ยังไม่เจอเลยนะ แร่อื่นนอกจากหิน ผมคิดว่านะ จะ ได้ใช้เครื่องขุดเจาะต้องคิดอีกทีหนึ่งด้วยนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะได้หินมาเยอะจริงๆนะ ได้หินเยอะกว่าแร่อีก เอ๊ะ มันก็ต้องได้เยอะกว่าอยู่แล้วสิ ผมพูดอะไรของผมเนี่ย แต่เอาเป็นว่าผมทำการคราฟมันสำเร็จแล้วนั่นเองนะ สำหรับเครื่องขุดเจาะ ส่วนการเคลื่อนย้ายเราก็แค่เอาถ่านออกมานะฮะ แล้วก็ใช้ ประแจของเรานะในการถอดถอนมันออกมานะ จากไอ้เครื่องใหญ่บักเอกเมื่อกี้นะ ก็จะมาอยู่ในรูปแบบของ สิ่งของหนึ่งอย่างแล้วนั่นเองนะ เป็นไง ถือว่าค่อนข้างเฟี้ยวเลยใช่ไหม เอาละครับ ทีนี้ ผมคิดว่านะ ผมต้องหาพื้นที่ปิดรายการแล้วล่ะ เอาเป็นตรงไหนดีวะ ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ ไม่ใช่นี้ โอเค ผมคิดว่าผมขี้เกียจปรับเป็นมุมมองคนที่3แหละ โอเค งั้นเอาเป็นว่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ ก็เพียงพอไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะ สำหรับการติดถ้ำของเราในวันนี้นะ ก็ขออนุญาตแคปหน้าจอไว้สักเล็กน้อยนะฮะ สำหรับการทำปกคลิปนะฮะ โอเค ได้ภาพปกมาเรียบร้อย นะสำหรับวันนี้นะ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะ เพราะว่าถึงเวลาอันสมควรแล้วนั่นเองครับผม ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้นะฮะ